มาแล้วฮะ
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเค สวัสดีครับ อ่ามาพบกับคลิปที่สองของเรา
ครับ
อ่า คลิปแรกผ่านไปแล้ว คลิปแรกอะไรนะครับพี่พี่หลง
คลิปแรกจะเป็น Braintopia ครับแต่เป็นสำหรับเด็กครับ Braintopia Kids
อ๋อ ชึบอ่า คลิปแรกของเราเป็นตัวนี้ไป
ตัวนี้นี่เอง
อ่า ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วมาดูคลิปนี้ต่อได้เลย มา อ่า ตัว Braintopia กับ Braintopia Kids เนี่ยต่างกันยังไงเอ่ย Braintopia กับ Braintopia Kids วิธีการเล่นเหมือนกัน อ่าแต่เดี๋ยวเรามาทวนกันว่าวิธีการเล่นเล่นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ อ่าโอเค
อ่า เป้าหมายของเกมคือใครที่เก็บสมองได้ครบสี่ซี่ก่อนจะเป็นผู้ชนะเลยทันที เราเก็บสมองยังไง เก็บสมองโดยการที่เราจับคู่
อืม
อ่า เราตอบ Challenger ได้เร็วที่สุด และถูกต้องก่อนสองใบแบบเดียวกันสองใบ
อืม
แล้วจะได้สมองหนึ่งซี่
ถูกต้องครับ
ครับผม อ่า ใครเก็บครบสี่ซี่ก่อนชนะ
อ่าง่ายๆเลยใช่ไหม
อ่า ใช่ ยังจำได้ไหม ถ้าจำได้ก็ขอบคุณครับ อ่ะ แต่ว่าในโจทย์ของ Braintopia ตัวนี้จะมีความยากขึ้น อ่า แล้วก็จะมีโจทย์ที่ไม่เหมือนกับตัว Braintopia Kids ด้วย เดี๋ยวมีอะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน
อืม
อ่ะ เกมนี้ครับ บอกเลยตรงๆ เมื่อกี้เหมาะสำหรับเด็กกี่ขวบนะครับพี่หลง
หกขวบขึ้นไปครับ
อ่า และเกมนี้เหมาะสำหรับเด็กกี่ขวบขึ้นไปครับ
แปดขวบขึ้นไป
อ่า แสดงว่ามันยากขึ้นแน่นอน
ใช่มันจะค่อยๆ advance ขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่า โอเค เราไป
อ่ะ
อ่าโอเคไปดูประเภทการกันเลยดีกว่า
ไปดูประเภทการ์ดเลยไหม
แบบแรกครับ เหมือนเดิม มีเหมือนเดิมมาเลย
อืม
Memory อ่า เป็นฝึกเกี่ยวกับเรื่องความจำ อ่า
พลิกได้ดูเลย
อ่าพลิกพลิกอีกด้านเลย อ่า อันนี้ครับเขาก็จะมีบอกว่าภาพมันก็จะดูแบบสมจริงมากขึ้น แล้วก็บอกว่าตัวเนี้ย ให้จำของที่มากขึ้นด้วยครับผมเหมาะสำหรับเด็กที่โตขึ้นมาแล้ว
ใช่
หรือว่าผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะจริงๆ
อืม
เกมเนี้ย อ่ะ โจทย์แรกเป็นหมวดความจำ อ่า ใครที่จำห้าใบห้าตัวอย่างนี้ได้ก่อนครับ ปิดการ์ดตบการ์ดเหมือนเดิมเลย
ตบ อ่ะ
อ่ะฮะ
ตอบครับมีอะไรบ้าง
มีโบ มีลูกโลก มีรถ มีเครื่องบิน แล้วก็ อะไรอีกอย่างหนึ่งวะ
ติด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 
โบ รถ ลูกโลก เครื่องบิน ร่ม ใช่เหรอ เอ้ยเฮ้อถูกด้วยเนี่ยเป็นไง
เฮ้ย พี่จำได้ด้วยอ่ะ
เนี่ย
เนี่ย
เก่ง อ่า จริงๆมีพี่พี่หลงแอบบอกนะโอเคครับ
อ่ะ
อ่ะ ไป อันแรกครับ ลูกโลกไปแล้ว
อ่ะ
หมดความจำ ต่อมา เราเล่นแบบไหนดีครับพี่หลง
อืมเอาตัวนี้ได้ครับอันนี้ก็เหมือนกันเลย duplicate ครับ
อ่า อ่าเป็นภาพเสมือน
ใช่แล้วในนี้ครับก็จะมีสัตว์อยู่เยอะๆเลยแต่จะมีแค่สองตัวเท่านั้นที่มีหน้าตาเหมือนกันครับ
ครับ อ่า
ดูแค่หน้าตานะครับไม่ต้องดูสี
ใช่
อย่างในกรณีนี้จะเห็นว่ามีตัวที่เหมือนกันอยู่ซึ่งก็คือ
ซึ่งก็คือลิง
อ่านี่ครับหน้าลิงเห็นป่ะแต่ที่เป็นลิงสีเหลืองกับลิงสีส้มครับแต่นี่คือคำตอบคือลิงครับ
อ่าเป็นเป็นรูปหน้าลิงสองอัน ใช่ ครับผมอ่า
ดูที่หน้าตาเป็นหลัก
ใช่ แต่ว่าแบบมันดูยากขึ้นมากเลยนะ
ใช่เพราะมันมีเยอะขึ้นครับ
อ่า ใช่ เพราะมันมีเยอะขึ้นด้วย แล้วแบบด้วยความที่สีมันไม่ใช่แบบตรงกับ
ใช่
สัญลักษณ์เหมือนอย่างของตัว Braintopia Kids อันนี้ก็เลยจะมีความยากมากขึ้นครับ
เลยปน ปนเปไปปนเปมา
โอเค อ่ะไม่เป็นไร
อ่าต่อมาอันที่สามอันนี้คืออะไร
อ่า อันนี้อ่ะต่อไปต่อไป
นี่สัญลักษณ์นี้ครับ
อ่าอันนี้ครับอันนี้คือตัว ตัวเหมือนกับรูปหน้าวัว
เป็นคลื่นความถี่ อืมใช่ครับ
อ่าเหมือนกับรูปหน้าวัวตัวนั้นก็คือในภาพอ่ะมันจะมีของอยู่หลายอย่างเลยแต่ว่ามันจะมีอย่างหนึ่งอ่ะที่มากที่สุดเราต้องหาว่าอย่างไหนนั้นอ่ะมากที่สุดอาจจะเป็นรูปสัตว์รูปสิ่งของหรือรูปอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ว่ามันจะมากที่สุดแน่นอนอ่ะยกตัวอย่างเช่นใบนี้ไปอย่างใบนี้
ใช่
อ่าใบนี้คือรูปกอริลลา
อืม อ่าเดี๋ยวกอริลลาในจำนวนนี้มีจำนวนมากที่สุดครับคำตอบคือกอริลลา
อ่า ใช่ ใช่มีกอริลลามีทั้งหมดห้าตัวถ้าเป็นปลาเนี่ยจะมีทั้งหมดสามตัวเองอะไรเงี้ยครับ
ห้าตัว สามตัวครับ
อ่า
อ่าต่อไปครับ
ไปกันต่อ
เขาวงกต
เขาวงกตเลยไปดีกว่าไป
อืม
อ่า
อันนี้ก็เป็นเขาวงกตของจริงนะครับ
ใน ใช่ใน Braintopia Kids เนี่ยเขาวงกตเนี่ยจะเป็นเส้นเชือก
อืม
ให้ อ่าเด็กวิ่งเตะฟุตบอลหรือว่าให้หนูแมววิ่งไล่หนู
อืม
อ่าแต่อันนี้จะเป็นมาในรูปของเขาวงกตเลยอ่า
ที่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ
เขาก็จะบอกว่าเออมีเส้นทางไหนบ้างที่ออกได้ครับ
ใช่หลักๆก็จะมีตรงกลางที่เป็นจุดเริ่มต้นครับก็มี A B C D อยู่สี่มุม
ครับ อืม
สิ่งที่ต้องตอบคือต้องมือตบครับแล้วต้องตอบว่า
ครับ
เส้นทางตรงกลางครับอันไหนคือทางที่สามารถออกไปได้
อ่า
สมมติว่าตบแล้วตอบว่า A ถ้าถูกก็ได้การ์ด
อืมโอเค
แน่แค่นี้เลย
ได้ครับไป
ต่อมาครับอ่าสมอง
สมองสมอง
ที่มีเครื่องจักรครับอันนี้คือ
อ่าอันนี้เหมือนกันเลยครับเป็นเหตุและผลการหลักการคิดวิเคราะห์เหมือนกันอันนี้เป็นรูปจิ๊กซอว์มาเหมือนกันเลย
logic
อ่าแต่จริงๆมีรูปเหมือนกับของตัว Braintopia Kids เลยแต่ว่าจริงๆจะมีความยากมากกว่า
ใช่ ใช่
บางอันนี่จะเป็นรูปรูบิกที่จะต้องบิด
อืม
สีบิดด้านเลยใช่มันจะมีมิติที่มากขึ้น
มันจะซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆก็เนี่ยเห็นก็ดูตอบแค่นี้ครับ
โอเคไป เหมือนกันใครเจอใครเจอคำตอบก่อนตบการ์ดเลย
อืม
อ่า ต่อมา
ต่อมาครับเหมือนเดิม
โห อันนี้เจออันนี้ทีไรหงุดหงิดทุกที
เป็น ทดสอบสัมผัสครับ และสมองไวจะดูว่าเจนี่ที่มันต้องดูตามครับ สีแดงคือมือขวาสีมือคือมือซ้าย
อ่า อ่า
นิ้วโป้งคือหนึ่งสองสามสี่ห้าไปเรื่อยครับ และอย่างเงี้ยจะมีสัญลักษณ์หนึ่งบอกอย่างเช่นอันเนี้ย
อ่า
คือหนึ่งสีน้ำเงินคืออะไรนิ้วโป้ง
นิ้วโป้งแตะจมูก
ของมือซ้ายแตะจมูกแล้วก็ต้องเอามือข้างหนึ่งที่ไม่ใช้ตบครับแค่นี้เลยก็ได้คะแนนแล้ว
ตบ อ่า อ่า
ง่ายๆฮะ
ไม่ง่ายเท่าไหร่นะ
อันนี้ปวดหัวมากครับกับไอ้อันนี้
ใช่ครับ
ต่อมาไปที่เจ็ดครับอ่าไอ้เป็นของใหม่
ใบที่เจ็ดอะไรดีครับ เฮ้ยอัน
เป็นการทดสอบประสาทสัมผัสด้านสีครับ
แสดงว่าต้องมีโจทย์อะไรอันหนึ่งหายไปจากตัวนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อะไรก็หายไปครับพี่ คิดไม่ทันอ่า
จริงจัง
สิ่งที่หายไปเป็น odd one ครับ odd one out ถ้าตัวนั้นอาจจะมีเป็นอ่าแยกว่าอันไหนต่างจากพวก
อื ม ใช่
ครับผมมันเป็นทักษะในการแยกแยะแต่ว่าถ้าอย่างตัวนี้จะเป็นโหมด color มาครับอ่าซึ่งในโหมด color เนี่ยเขาก็จะมีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเรื่องสีต่างๆมาด้วยแต่ว่าในคำศัพท์เนี้ยเขาให้จับคู่
ใช่ อ่ะเราให้ดูใกล้ๆเลยครับ
ว่าคำไหน เขียนถูกต้องและตรงสีกับมัน
ใช่ อย่างเช่นเห็นว่าจะมีคำว่า
อ่า
red แต่เขียนด้วยสีเหลืองนี่ครับคำว่า
ใช่
blue อาจจะเขียนด้วยสีชมพูเงี้ยซึ่งมันไม่ตรง
อ่า
แต่จะมีหนึ่งคำที่มันใช้สีที่ความหมายมันเองครับอย่างเช่นคำนี้คือคำว่า
อ่า
black ครับที่ใช้สีดำเขียนก็คือคำตอบนั่นเอง
ครับ อ่าอันนี้ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันกลับด้านไปกลับด้านมาเขาตั้งใจให้เป็นแบบนี้
ได้ดูซับซ้อนดูยากขึ้น
อ่าจะได้ดูซับซ้อนดูยากขึ้นถูกต้อง
ให้สมกับเด็กแปดขวบ
ครับผม อ่า
อันสุดท้ายครับเกมมือสัมผัสนั่นเอง
อ่าเหมือนกันเลยครับมือสัมผัสแต่ว่ารูปเนี่ยเปลี่ยนไปนะ
อันนี้คือตัวอย่างครับ
อ่า ตัวอย่างโอ้โหมีทั้งแบบวงปีไม้มีมอส
อ่ะลองให้ไปดูครับ มันจะเริ่มสัมผัสยากขึ้น
อ่ามีลูกพีชมีสตรอเบอรี่มีขนมปังอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็มีเชือกด้วย
กลับด้าน อ่ามีเชือกด้วยมีลูกบาสด้วยถ้าผมจำไม่ผิด
อ่า ก็จะไม่แค่
ม้าลายก็มี
อืมมีมีมี
ม้าลายกับขนมม้าลายกับตุ๊กตาหมี
ใช่
อ่าโอเค
อ่ะ
อ่ะ
ต่อมาลองเล่นทดสอบดูครับ sample ให้
ลองเล่น sample ใช่ไหม
คนผู้ชมดูครับ
ได้ได้บอกเลยเกมเนี้ยผมไม่แพ้แน่นอนถึงแม้จะบาดเจ็บไปบ้างเล็กน้อยก็ตาม
แต่ว่าสองคนมันดูน้อยไปไหมฮะ
สองคนมาดูน้อยไปไม่เป็นไรเดี๋ยวอัญเชิญมา
อันเชิญครับ
อ่า
จุ่ม
อ่าโอเคครับมาน้องน้องทศเหมือนเดิมเป็นตากล้องให้เราวันนี้
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
อ่าแต่ว่าวันนี้นอกจากน้องทศเป็นตากล้องแล้วเนี่ยจะเป็นไก่ให้พวกผมตบด้วยเรียบร้อยล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอก
ภาพผิดเลย ใช่ให้เชือด อ่ะอันนี้ก็เหมือนครับตอนเริ่มต้นเกมที่ว่าทุกคนอ่ะจะได้สัมผัสนี่คือห้าวิครับอย่างเมื่อกี้ผมลองสัมผัสกันไปมาแล้ว
ครับผม
ก็
อ่าให้น้องทศ
ข้าม ข้ามขั้นตอนนี้ไปครับเพราะว่าน้องนี้ก็ลองสัมผัสหลายรอบแล้วเหมือนกันข้ามไปฮะ
จำได้ป่ะ
จำได้จำได้อยู่จำได้
ง่ายๆใช่ไหม
อ่า
อยู่
มันเป็นเกมที่ผมตอบไม่เคยถูกสักรอบเลยครับ
อ่ะ
ไม่เหมือนจะง่ายแต่เล่นจริงยาก
อ่ะตัดไหมตัดไหมตัดไหม
อ่ะ
อ่ะตัดหน่อยตัดหน่อยตัดหน่อย
อ่า
ตัดกันไปเลย
กันไกลมา
อืม
คิดนะว่ามุกเนี้ยมันควรหยุดเล่นได้แล้ว
โอเคครับมาเรามาเริ่มกันกันที่โจทย์แรกเลยโจทย์แรกคืออะไรดีครับ
อ่ะ อันนี้ครับ อ่ะมันคือความจำอีกแล้ว
อ้าวโจทย์แรกเป็นความจำอีกแล้ว
ความจำด้วยโอ้โหย
อ่ะเริ่มครับ
อันเนี้ย
อย่างเงี้ยเข้าทางพี่ท็อปเลย
ของเยอะขึ้นยาก
อ่ะพอหนึ่งสองสาม
สองสามเออ
ลมรถ
อ่า
เราจำได้แค่สองอย่าง <laughs> คิดก่อนทำไมวะ
ไปไป
คิดก่อน
ไม่ไม่เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้อ่า
ลมรถ อ๋อ ลมรถ
อ่า
เครื่องบิน
เฮ้ย
มีไอ้ดำๆอยู่อะลมรถเครื่องบิน
เนี่ยเราจะเพิ่มกฎกันดีกว่าถ้าแบบตอบไม่ได้ภายในห้าวิคือออกเลยนะ
ไอ้ห้าวิน้อยไป
อ่าห้าวินี่เยอะแล้วนะ
เอาเยอะนะ
หนึ่ง
หมวก
สองสามสี่
รองเท้า
ห้าอ่ามาดูกันครับไม่ใช่ผิดนะ
อะไรอ่ะอ๋อ
มันคือใบตัวอย่างของเรานั่นเอง
เอาจริงคือผมเห็นว่าเป็นใบตัวอย่างผมเลยรีบตบบางทีผมจำไม่ได้ว่าตัวอย่างมีอะไร
อ่า
อ่า
อ่าโอเคครับไป
โอเคใบนี้ออก
ไอ้ผมก็แล้วคราวหน้าผมก็
วันนี้ออกใช่
ห้ามเล่นครับ
คือว่าโอเค
ครับผมเดี๋ยวให้พี่หลงเป็นคนเปิดแล้วกัน
อ่ะเกมนี้จำกันได้เนอะที่จะ
โอเค
เฮ้ยสีสี
เป็นให้ทายว่าสีไหนถูกต้องกับคำ
สีไง
สี
พูด
อันนี้สีอ่ะ
อ่ะพร้อมนะครับหนึ่งสองเปิด
สี
น้ำเงินครับบลู
น้ำเงินครับ blue
เฮ้ย
ถูกต้องเจนี่
เฮ้ย รู้ได้ไงวะเนี่ย
blue น้ำเงินครับ ที่เหลือจะเขียนไม่ตรงสีครับ
โอ้ สุดยอดไป
อ่ะได้หนึ่งแต้มโอ้
เดี๋ยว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 
อ่ะอันนี้ครับ
อ่ะ
frequency
อ่าพี่กันสิ
ให้หาว่ามีจำนวนมากที่สุดครับ พร้อมนะครับ
เอามือออกไป ขี้โกง
หนึ่งสอง
สีเขียว ใช่ป่าวะไม่ใช่สีแดง
อ่า
สีแดงมาสุดครับไม่ใช่
อย่างนี้นะฮะ
สีแดงมากสุดครับสี
สีเขียว
ถ้าอย่าง
แดงมากสุด
เข้าไปครับ
นี้สีแดงมากสุดนะครับ
ไม่
โอเค
โอ้ยขอโทษครับไปก็ทิ้งไปเดี๋ยวเขาก็
รอบถัดไปพี่ท็อปก็จะไม่ได้เล่นนะฮะ
ถูกต้องอ่ะต่อไปง่าย
มาเดี๋ยวพี่ท็อปเป็น
พี่ท็
ด้วยเขา
คนเปิด
อปก็จะเป็นคนเปิดอ่ะ
วงกต ไอ้ให้ทายนะว่าทางไหนคือทางออกครับ
ทางไหนคือทางออก
A B C D
ใช่ สามสองหนึ่ง
โอ้ย อ่า B ครับ
ทำไมมีแอบดูด้วยเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ถูกครับ
ใช่ใช่ บีครับถูกต้อง
B B B ครับถูกต้อง อีกนิดนึง
เฮ้ยมาเขาวงกตเหมือนเดิม
อ่ะเขากดเหมือนเดิมครับ
อ่ะ
สาม
สอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง โอ้
โห
สี่
จริง
ตัวเอง แล้วประเด็นคือปิดซีเป๊ะ
เออ เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่วงกลมด้วยนี่จะเห็นทางนี้ไปได้ตึ๊ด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 เก่งอะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูอ่ะ นี่มันจะเป็นประมาณนี้
เฮ้ย
อ่ะ เป็น puzzle เลย
อย่าให้ตบบ่อยได้ไหมปวด
อ่ะครับ อ่ะผ่านไปอันต่อไปครับ
อ่า
อ่าอันนี้หาหน้าเหมือนครับว่าไหนหน้าตาเหมือนกันเลยฝาแฝดฝาแฝด
เฮ้ย
อ่าหนึ่งสองสาม
หนึ่ง ปึ๊บ อ่าฮะ
มองไม่ทันอ่ะ
ลิง
ใช่เหรอ
กอริลลาเหมือนกัน
กอริลลากอริลลาเออถูกต้องฮะ
อ่านี่
โอ้ยมองไม่ทันอ่ะ
มันจะมีกอริลลาเหมือนกัน
กอริลลาเหมือนกันแต่แค่คนละสี
ใช่แล้ว
รู้สึกเริ่มแข่งเกมนี้เริ่มไม่ work อะ โลง
อ่ะหนึ่งสองสาม
พอยัง สอง
จำไม่ได้อ่ะ
แมงป่อง
ต้องตอบก่อนค่อยเปิดมือเถอะ
โอ้โห
เอาเหรอ
อ่ะถือว่าได้ครับเพราะเมื่อกี้ถือว่าไม่ได้มอง
อ่ะโอเคถือว่าได้อ่ะเนี่ยหนึ่งซิ่งสมองเลย
อ่านี่ครับได้หนึ่งซีกสมองแล้ว
อ่ะอย่าลืมนะครับต้องตอบก่อนแล้วค่อยเปิดมือนะอย่างเมื่อกี้พี่ตอบ
ต้องตอบค้างไว้ครับ
อ่ะ อ่ะ
ต่อมา
นี่ความถี่เหมือนเดิม
ความถี่ครับทายจำนวน
อ่ะ
หนึ่งสอง
เป็ด
เออ
อ่ะถือว่าให้ได้ที่มันต้องตอบสี่จะได้
สีส้ม
อ่ะครับถูกต้องได้หนึ่งอัน เขาวงกตอีกแล้วหนึ่ง
โอ้โห
สอง
เอ
เปิดมือสิเรา ใช่เหรอ
อ่ะ
ใช่ A เหรอ
A หรือเปล่า
B ไม่ใช่เหรอ
A หรือเปล่าใช่ A หรือเปล่า
อะไรอ่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ๋อจริงด้วยครับ A อ๋อดูแล้วไม่ไม่ที่ผมมองผิดผมมองตัว
ใช่
A เป็นทางเริ่มต้น ทำไมทำไมทำไมมันทีแล้วมันไม่น่าได้อีก มองผิดเลย
อ่ะเนี่ยสองซีกสมองเรียบร้อย
เฮ้ยสองซีกแล้วอะไร
คุณท็อปก็ได้อีกหนึ่งซีกสมองแล้ว
โอ้อะไรเนี่ย easy game easy life
โอ้โห
เริ่มเหนื่อย
อ่ะ
อ่ะเขาก็อีกแล้วเยอะแยะไปไหนหนึ่งสองสาม
อ่ะ สองสาม C ครับ
ใช่เหรอ
เฮ้ยใช่เปล่ามาดู อ่าเราก็มาไล่กัน
มันไป
เฮ้ย
เริ่มจากนี้ปั๊บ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 
ไม่
เห็นไหมเนี่ย
B
คุณรีบอ่ะ ถ้าคุณปล่อยให้ผมตอบผมก็ตอบบีแล้ว
คำตอบคือ B ครับ
มันต้องเป็น B ครับ
ใช่จะตอบ B เหมือนกัน
เนี่ยคุณรีบไง
เออน้องทศอดเล่นเลยอ่ะ
ทิ้งไปครับอันนี้อดเล่น
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องทศจะเป็นคน
ต่อมาความเหมือน
อ่ะเดี๋ยวผมเป็นคนเปิด
เปิดให้
อ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
อะไรหมาป่าหมาป่าหัวหมาป่า
หมาป่า ในหัวหมาป่า
อ้าวผิดอันเฮ้ย
อ้าวมีอันเดียวหนึ่งความว่ามีอันเดียวผิดครับความ
อ้าว
อ่าผิดผิดผิด
จริงๆคือ
กระต่าย
ต้องเป็นกระต่าย
ไหนกระต่ายมองไม่เจอ
ก็มีกระต่ายอยู่
กระต่ายสองตัว
อ๋ออ่า
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
ผมมันมีกระต่ายรูปด้วยเหรอ
ต้องเป็น ต้องเป็นกระต่ายด้วยนะฮะ
มันมีกระต่ายด้วยเหรอไม่เห็น
เดี๋ยวนะ
ใช่กระต่ายเหรอ
กระต่ายกระต่ายสองตัวเพิ่งเห็นว่าเพิ่งเห็นว่ามีกระต่าย
อ๋อกระต่ายสองตัวอ่ะ โอเคตานี้พี่ท็อปเปิดอ่ะ
ทำไมพวกคุณ
อ่ะตอนนี้
มองไม่เห็นเดี๋ยวผมเปิด
คุณท็อปอดเล่นไปฮะ
สามสองหนึ่ง
ดีแล้วเจ๊คะแนนบ้าง
ผมเจอแล้วนะ
เงียบไป
ผมเจอแล้วนะ
เป็ดครับ
เป็ดเหรอ อ่าเป็ดถูกต้อง
ถูกต้องซึ่งเกมนี้ผมคิดไม่ไหวจริงเกมนี้
แล้วมันจริงๆคือมันมีความยากมากเลยนะยากขึ้นเยอะพอสมควรเลย
ผมเริ่มเข้าใจพี่ท็อปแล้วอย่าให้ตกบ่อย
เพราะมันมีทั้งสีทั้งแบบรูปทรงแล้วเยอะประมาณแปดเก้าตัวมันเลยสับสนง่าย
ใช่
อ่ะอันนี้ความจำครับ ต้องจำเลย หนึ่งสองสาม
โอ้ยรูปแบบนี้ไม่ค่อยชอบด้วยจำไม่ได้ครับ
เป็ดปลาแกะช้างหมี
อ่ะเปิดให้คนดู เป็ด
นกนกเป็ดน้ำอะครับนกเป็ดน้ำ
อ่ะ อ่ะลงเป็นน้ำ
แกะ
อ่ะ
อ่ะแปะแกะอ่ะ
อ่า
แล้วไงต่อครับ
ปลา
อ่ะปลา
ปลา
ช้าง
อ่ะ
ช้าง
แล้วก็หมี
ช้าง
ถูกต้องไหมครับ
อ่ะ ถูกต้องครับอ่า
โอ้ย
โอ้
อ่ะ
รู้สึกว่าคุณพี่ท็อปนี่จะถนัดเรื่อง memory จริงๆนะฮะ
พร้อมไหมครับ
ฟูฟู
หนึ่งสอง
ยีราฟอ่ะ
โอเคครับอ่ะ
ยีราฟครับมีกระต่าย
ยีราฟครับอ่ะ กระต่าย
มีหมา
มีหมาอ่ะ
มีแรด
อ่ะมีแรดครับอ่ะ
อีกตัวหนึ่ง อะไรวะ
ตัวเงินตัวทอง
เฮ้ย
<laughs> มันไม่มีนะพี่หลง
นกนก นก
อ่า
อ่า
เป็นคำตอบที่
ผิด
ที่
ผิด
ผิดครับที่มันคือ
เพราะว่าผิดที่ฉลาม
เออ
ฉลาม
เออ
จำได้ว่าตัวมันยาวๆ
อ๋อข้ามไป
อ่าตานี้พี่ท็อปเป็นคนเปิดนะฮะ
เนี่ยพอเจอตัวเงินตัวทองปุ๊บเป๋เดี๋ยวผมเปิดเอง
ต่อมาความทรงจำเหมือนเดิม ไม่เคยตอบเลยตอนนี้หนึ่งสองสาม
อ่า
แว่นโบกุญแจ บอลลูน ปัญหาคืออย่างหนึ่งผมมองไม่ทันว่าเป็นหน้าไม้หรือว่าลม ผมเห็นมันมีก้านแล้วก็มีตรงเนี้ยมันหน้าไม้หรือลมวะ รูปตรงคล้ายกันอ่ะ
ลม
ล่มเชื่อพี่เชื่อ
ลมลมลมเชื่อ
คิดว่าล่มเหมือนกันไม่ใช่หน้าไม้หรอก
อ่า
แล้วก็
อ่ะที่ต้องเปิดก็คือล่มครับอ่าได้หนึ่งอัน
ล่มครับครับอ่าล่ม
อ่ะ
คือแค่โครงไงแต่ดูไม่ออกว่าคืออะไร
โอ้โห เกมนี้พี่ท็อปชอบ
อ่า อย่าลืมครับข้างขวาคือแดงข้างซ้ายคือน้ำเงินแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าพร้อม
ง่ะ
อ่ะนี่นะอ่ะ
อ่าหนึ่งสอง
โอ้
ใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องขวาคือแดงอ่า
เย่ ผม
เฮ้ยหูลายนิ้วมือมา
ลายนิ้วมือครับตามที่บอกเคยบอกไปแล้วว่า
อ่ะ
อ่า
คนที่ลายนิ้วมือไม่ได้แข่งนะครับแต่คนที่เล่นคือคนที่ชนะตอนที่แล้วก็คือผมนั่นเอง
อ่ะผมกับพี่ท็อปจะเป็นคนเลือกนะครับ
โดยที่ว่า ถูกต้องอีก คนที่จะเลือกหนึ่งใบครับว่าจะให้ผมทายใบไหน
อันไหนดีพี่ท็อป
อะไรเดียว
อันไหนดีอ่ะ
อันนี้
โดยที่ว่าผมจะมีเวลาทั้งหมดสิบวินาทีครับ
เอออันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อ่ะ อ่ะ
ใบไหนครับพร้อมนะครับหมดเวลาหนึ่งสองเริ่ม
ใบนี้นะครับอ่ะ หนึ่งสองสามอ่ะ
หนึ่ง สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้าหก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้าสิบหมดเวลาครับ
สิบ
มาลาย
ลูกพีชครับ
คำตอบก็คือลูก
ไอ
อ่า
พีชครับ
ไม่เคยถูกจริงๆเกมนี้
แต่แต่จริงๆแล้วอ่ะแบบถ้าเกิดตัวนี้โดนเอาออกตอบผิดเนี่ย ไม่โดนลงโทษนะมันเหมือนเป็นโบนัส
ไม่โดนโทษอะไร อ่าเป็นโบนัส
อ๋อ
อ่า
เฉยๆอ่ะ
เป็นโบนัสนะครับ ไป
อ่าโอเค
อ่ะต่อมา
ต่อไปสี
เกมที่ผมถนัดครับ
เฮ้ย
แต่เมื่อกี้คุณอ่ะ
บอกว่าไม่รู้กัน อ่านี่ครับก็คือจะต้องทาสีตรงกับคำพูดนี่เองพร้อมครับหนึ่งสองสาม
อ่า
<laughs> จำไม่ได้ด้วย
ตอบไม่ได้อ่ะ
อ่ะ อะไรครับ
ไวโอเลตป่ะ
อ่ะ เปิดเลย เฮ้ยไวโอเลตถูกต้อง
ไวโอเลตถูกต้องโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
เอาแล้วเขาเริ่มมาแล้วสามมา
มาว่ะ
ไม่คือผมดูที่เหลือไม่มีอันไหนตรงเลยผมเดาว่าไวโอเลต
แล้ว
โอเค
โอเคมา
ได้ได้เป็นเป็นอีกวิธีคิดหนึ่งนะครับ
ใช่แต่ว่าอีกอย่างหนึงผมยอมรับว่าผมไม่รู้ว่าไวโอเลตคือสีอะไร
ไวโอเลตสีม่วง
โอ้ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
ม่วงชมพูอ่า
ใช่
ผมเลยเดาว่าไวโอเลตครับ
อ่าเขามงกดโอ้โห
เขาเกิดอีกแล้วฮะ
เอากดอีกแล้ว
อ่ะพร้อมครับหนึ่งสองสาม
สองสาม
C
อืมถูกต้องนะนี่ครับทางนี้
อ่ะ
ตึ๊ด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 สี่ครับ
อ่าเป็นอย่างนี้นะฮะ
ชึง
แล้วก็เขาก็อีกอันหนึ่งพร้อมนะทุกคน
โอ้เขากดอีกอันนึงนี่โอ้โหสามอันเลยเนี่ย
เยอะจริง หนึ่งสองเปิดเอา
ใจเย็นครับอย่าแย่ง
บี
อ่า B ถูกต้องครับ
อย่าแย่งหนู
ตึ๊ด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  บี ครับ
อ่า
เฮ้ย
ต่อมา
เหตุผล เหตุผล
logic ครับจะต้องหาจุดที่เป็นช่องว่างครับว่าให้เติมให้ลงช่องพร้อมครับเปิดหนึ่งสองเปิดอย่ามือบังสิเนี่ยมือบังเนี่ยตัวตัวเงี้ยเรา
logic logic A A
โอ้โหจะตอบ
A A
เนี่ย
A A A
อ้าวผิด
ผิดครับ
ทำไมอ่ะ อ้าว อ๋อ อันนี้มันไม่ใช่รูเนี่ย
ต้องเป็น
ไม่
อันนี้เมื่อกี้เขาตอบ A คือผิดครับจริงๆมันต้องเป็น B ครับ
ต้องเป็น B นะครับ
ต้องตอบ C ต้องเป็น C
นี่ไง
ต้องเป็น C
เออต้องเป็น C ด้วยความจริง
นี่เห็นไหมเพราะว่ามันมีรู
เออใช่ ต้องเป็น C ครับ
ใช่ เพราะว่า B มันมีผิดด้าน B มันผิดด้าน
อ๋อใช่จริงต้องเป็น C ครับ
อ่า โอเคครับตาหน้าพี่ท็อปก็ไม่ได้ตอบ
โอ้อะไรวะเนี่ยมาความจำความจำ
สอบครับแกงความจำเหมือนเดิม ครับหนึ่งสองเปิด
อะไรอ่ะ
อ่ะ
มานี่ มานี่ เปิดเอง
ไม่ได้
อ่า
นกครับ
อ่านก
กระต่ายเป็ดช้างแล้วก็พี่หมีครับ
เฮ้ย โอ้บอกเลยผิดครับหมู
อ้าวไม่ใช่เหรออ้าวเฮ้ยเอาจริงมุมมองผมผมเห็นเป็นหมีเนี่ย
หมู
หมูครับมันมันคือหมูตัวชมพู่คนพิกเลต
เออ
ลองดูครับถ้ามันมองความมันเหมือนหมีไหม
นี่ นี่นี่หมีมันเป็นแบบนี้
เธอจะมองข้ามทำเพื่ออะไรล่ะ
เอาเหรอขามันเล็กไป
โอ้โห
อ่ะถือว่าตอบผิดครับเดี๋ยว
เอออ่า
ตาหน้าอดเลยครับ
โอ้วันนี้อยากเล่นอ่ะ
ต่อไปเกมหา
อันนี้ผมจับอันนี้ผมเปิดไงอ่ะ
มันให้เขาดูหน่อยว่าคือเกมอะไร
อ่ะนี่นะ
อ่าไปจับคู่จับคู่
เป็นอย่างนี้นะอ่ะ
เอา
ซิง
แป๊บนึงแล้วคือจะเปิด <laughs> ทำไมล่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะหนึ่งสองสาม พี่ท็อปเจอแล้วแหละผมว่า
พี่เหรอ
ผมว่าพี่ท็อปเจอแล้ว
แรด
หมายถึงด่าใคร
นี่นี่จะพูดจะพูดแรดแรดแรด
อ๋อแรดอ่ะโอเค นี่นะฮะเป็นแรดสีฟ้ากับสีครีมนะฮะ
ไม่รอดจริงๆ
อันนี้ดูลำบากอันนี้ดูลำบากจริง
อ้าว ใกล้ถึงความเป็นจริงแล้ว
ลำบากแบบลำบากกว่าอันนู้นเยอะมาก
อ่าอันนี้
แต่อันเนี้ยพี่หลงชอบ
เป็นเกมที่ผมได้
เฮ้ยเอ้ยอันนี้อันนี้ดี
อ่าอยู่นะครับขวาเป็นแดงซ้ายเป็นน้ำเงินหนึ่งสองสี่ห้าหนึ่งสองสาม
อ่ะ สองสาม
โอ้โหไม่ทัน
เอ้ยผิดปะ
ผิด
ผิดครับให้ให้ผู้ชมดูก่อนครับเมื่อกี้ทำอะไรครับ
ผิดครับผิด
อันนี้ครับซึ่งอันนี้คือสองกับสาม
มันต้องเป็นสองกับสาม
อ่า
อันนี้คือหนึ่งกับสองครับเขาผิดครับ
อ๋อ
มาเปิดใหม่
อ่ะพร้อมนะครับหนึ่งสองสามไอ้นี่ก็อย่ามือมาบังสิเราเดี๋ยวผมได้ก่อนครับ ได้ตาซ้าย
ตอบอันนี้ไม่ได้อะ ไม่เคยทำได้
พี่ท็อป
ไม่ทำ
ไม่
เลยอะ
แล้ว
เมื่อกี้พี่ท็อปยังไงนะ
กำลังสับสนอยู่มันนิ้วไหนวะแล้วมันข้างไหนวะ
ตอบได้แต่อย่ามือมาบังเว้ย
อะไร
อ่ะ
อ่ะ
วะ
เขาวงกตอีกแล้ว
อ่ะ
อ่ะวะหนึ่งสองสาม
โอ้ย
สี่ครับ
แสบไหม
เปิดเลย
อ่ะ นี่ฮะ เป็น C นะฮะ
สี่ ถูกต้องครับ
กดโดนแย่งมาฮะเย้
อ่าหนึ่งซี
ได้
เฮ้ย
ครับ
สองแต้มแล้วสองแต้มแล้วโอ้
สองซี่แล้วอ่ะดูดิ
เอาสองซีกแล้วว่า
หัวแรง
ตามมาละ
โอ้โห ผมยังไม่ได้สักซีกเลย
อ่ะต่อมาเหมือนเดิมครับ
อ่ะโอ้ยอีกแล้วเหรอ อ่ะ
พร้อมครับ
หนึ่งสองสามอี
ไอ้พี่ทำได้ครับ
เอออันนี้จำได้อันนี้จำได้
ไม่ตบอ่ะ ไม่ตบอ่ะ
ฮาเทเชีย
อ่ะ
อ่ะอันนี้หาจำนวนมากที่สุดนะครับพร้อม
หนึ่งสองสาม
เหลือง
ไม่ทันจะไม่ทันจะหยิบเลย
จริงเหรอ
เอ้ยไม่ใช่เขียวปะเขียวเขียวเขียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าเหลืองมีห้าเขียวมีหกครับ
เขียว
อ่
มา
พี่ตอบผิด
า
อีกแล้วอ่ะ
อ๋อนี่ครับ
ยังไม่ทันตอบเลยอ่ะ อ่ะ มาอีกแล้วนะ
ต่อมา ชอบ
เดี๋ยวผมเปิดเอง
โอเค
อ่ะ
อ่า
อ่า
แดง
โอ้โห
โอ้โห พี่ท็อปปล่อยมอง
อ่ะ จะดูสิเรา
ไม่ได้แว่นอ่ะ
อ่ะ
อ่ะอ่ะ
อ๋อเออว่ะ
สามสองหนึ่งถูกต้องถูกต้อง
โอ้แต่ท่ามันเหมือนนะท่ามันเหมือนนะ
หายตัวหายตัวหายตัว
อ่ะอันต่อไป อันต่อไป
หายตัวพริบตา
อันต่อไป
อ่ะโอเค
อ่ะอันนี้เราจิตหาช่องว่าง
อ่ะหนึ่งสองสามผมไม่จับด้วยอ่ะ
อ่าเบอร์สี่
เบอร์สี่
เห็นจริงเหรอสี่ครับ
เฮ้ยแม่งกลับด้าน
ผิดด้านครับ
ผิดด้านครับ
โอ้ต้องบี
เอาจริงมันต้องเป็น
ต้องเป็น เลข B นะฮะ
ไม่ใช่ต้องเป็น B เออ
ใช่
ต้องเป็นเลข B นะฮะให้คนดูอ่ะ
ใช่ครับมันคือ B ที่กลับด้านครับ
เป็นเลข B ฮะ
มันต้องเป็นบีหมุนเห็นไหม
ต้องเป็น
มันจะหมุนอย่างนี้
ต้องเป็นน้ำเงินอยู่ทางซ้ายเหลืองครับและทางขวาแดงอยู่ขวาเหลือง
ใช่ คือ คือโจทย์ตัวเนี้ยมีความยากมากกว่าเบนโทเปียคิด
มันต้องหมุนด้าน
ผมยังไม่ทันตอบเลย
เยอะเลย
<laughs> ผมยังจะตอบ
ผมยังไม่ทันมองเลย
B อยู่
ผมแค่ลูกบีบผมรู้เรื่องว่าเขาทำอะไร
อ่ะ โอเคมาอีกนานนะฮะ
อ่ะถูกข้ามเทิร์นไป ตาเนี้ยจะได้มองกันแล้ว
เออพี่ท็อป พี่ท็อป อ่ะ
ตาเนี้ยจะได้มองกันแล้ว
หนึ่งสองสาม
โอ้โห แอบเห็นหน้า
เอาอะไรครับ
อะไรวะ
มานี่เดี๋ยวดูให้ ไม่ต้องเลยหยุด
อะไรวะที่มันเป็นรู้ว่ามันเป็นตัวขีดแล้วก็มีเป็นงอยเป็นลวดสายไฟมากคืออะไรมันคืออะไรที่สายฟ้าวะไม่ใช่ C ไม่ใช่ C มาคือ A หรือ B B ครับ B B B เป็นรูปขีดลงมาเป็นรูปสัญลักษณ์อย่างนี้ B
มันมีขีดสองอันนะ
B ใช่วะ
อ่ะ B B ครับ
โอเค B ครับ
B ถูกต้อง
เย่ถูกต้องครับ
เออเห็นไหมมันมีขีดสองอันด้วยนะ
ที่สองอันคือไอ้นี่
ใช่ เนี่ยมัน
อ๋อ
เนี่ยดูดิ มันเป็นขีดเหมือนกันสองอัน
เออจริงด้วยอ่ะ
อ๋อแต่ว่าคนละด้านกันอ่า
อ่าใช่แต่ว่าคนละ
เออ
ก็เป็น B ถูกอ่า
ด้านกัน เพราะฉะนั้นน้องต้องดูดีๆก่อนนะครับ
โชคดีที่เราถูก
เออ
อ่าคราวนี้
โอเคครับเราจริงเหมือนเดิม
ใครเปิดนะฮะ
ไป
ใครเปิด
อ่าใครเปิดก็ได้
หนึ่งสอง
โอ้โหเอ็ม
ตึ๊ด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 สี่ครับ
อ่า
เจ็บมือ
ตบแรงมาก อ่าดีครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องเป็นคำตอบคือ C นะฮะ
เย้สามแต้มแล้วครับ
ได้สามแล้ว
ไป
กำลังจะชนะแล้ว
เฮ้ยเขาจะชนะแล้วอ่ะ
อันนี้หาอันที่เหมือนกันครับไม่เคยได้อ่ะครับหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เจอเปล่า
พี่ท็อปต่อให้อยู่
จริง
หมาป่า
จริงเหรอ
ใช่เพราะพี่ท็อปต่อให้อยู่ผมเห็น
อ๋อ
ไม่ได้ต่อให้เลย
โอ้โห
โอ้
เขากลับมาแล้ว
สามสี่อีกแล้วว่ายังไม่ได้
พี่เราก็สามแล้ว
ต่อไปด้วย
เลยอะ เอามา เอามาเลย
อันนี้ครับอันนี้มีความหมายคือถ้าได้ใบนี้ใบหนึ่งอ่ะคือได้หนึ่งค่าใบมีค่าเท่ากับหนึ่งที่สมองเลยครับไม่จำเป็นต้องเก็บครบสอง
อ่ะ
หมายความว่าถ้าเกิดพี่ท็อปได้ใบนี้พี่ท็อปจะชนะเกมเลยครับ
อ่า เรามาเลือกกันให้พี่ท็อปนะฮะ เป็นใบ
ถ้าจริงอ่ะสองช่วยจริงอ่ะสองใบนี้มันจะยากมันไหนวะหยิบไม่เจออันนี้อันนี้กับอันนี้ใกล้เคียงกันหมดเลยแล้วก็มีอีกตัวนึงที่ใกล้เคียงกันสามจะใกล้เคียงกันช่วยอันนี้น่าจะดีกว่าอันนี้นะ
นี่คือไม่อยากให้ชนะเลยเหรอ
อ่ะ อันนี้นะครับคือคำตอบที่พี่ท็อปต้องตอบนะครับ
ใช่สิใครจะยอมแพ้ครับ
อ่ะ มาดูกัน อ่ะ เริ่มนะครับสาม
อ่ะอย่าเพิ่งอ่ะ
สอง หนึ่ง
เริ่ม
สิบเก้า
สิบ
แปด เจ็ด หก ห้า
สี่
สี่ สาม สอง หนึ่ง พี่ท็อปตอบครับ
ตอบครับ ไม่ให้เขาเวลาเขา
ผมว่าพี่ท็อปตอบได้
ตัวเมื่อกี้เหรอ
ใช่
นับหนึ่งสิบนะครับ
มันมีรูปอะไรบ้างวะ
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม สี่ ห้าหก
ห้า
ตุ๊กตาหมี
เจ็ด
ถูกต้องฮะ
โอเคครับ คำตอบคือตุ๊กตาหมี
ครับพี่ท็อปก็ได้ใบนี้ไปครับก็ได้เข้ากับหนึ่งแต้มเลยหมายความว่าพี่ท็อปพี่ท็อปเก็บครบสี่แต้มเรียบร้อยแล้วครับพี่ท็อปชนะเกมนี้ไปเลย
ใช่ เย่ เพราะว่าตุ๊กตาหมีมันมีความด้านของมัน มันไม่ได้นิ่มแบบเหมือนอย่างลูกพีช ถ้าไปพอจับลูกพีชลูกพีชมันเป็นผลไม้ที่มีขนอ่ะ มันก็จะนิ่มกว่า
คนนี้จำได้จริง
อ่าบทสรุปนะฮะ
ครับผม
ครับผมอ่าบทสรุปก็คืออ่ะ
พี่ท็อปไว
วิธีการเล่นของ Braintopia เนี่ยจริงๆไม่ได้ต่างจาก Braintopia Kids มากก็คือเล่นเหมือนกันแย่งการเหมือนกันแข่งกันตอบเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือโจทย์ที่ยากขึ้นแล้วก็จะมีโจทย์ที่เป็นโจทย์ใหม่เพิ่มเข้ามาก็คืออย่างโจทย์ที่เป็นโจทย์สีอันนี้มีความยากในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าต้องใช้ความแยกแยะและความเข้าใจในคำศัพท์ตรงเนี้ยส่วนหนึ่งถ้าแบบเป็นเด็กที่เล็กเลยอย่างเป็นประมาณ ห้าถึงหก ขวบอย่างเงี้ยน้องเขาเพิ่งเริ่มเรียนเกี่ยวกับเรื่องสีเนี้ยบางทีเขาอาจจะจำไม่ได้อะไรเงี้ยครับอ่าแล้วก็ด้วยความที่อ่าจริงๆพออัปเกรดมาเป็นตัวนี้แล้วอ่ะมันมีเรื่องที่แบบพวกสีต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องพอสมควรครับผมมันก็เลยทำให้มีความยากที่มากขึ้นอ่ะไปเดี๋ยว Braintopia ธรรมดาก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอีกเวอร์ชันไหม
เรียบร้อย
อ่า
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
ได้ครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ see you.
See you next clip.